ผมเลยมีผู้กล้าของเราที่จะมาขอเช็คเรตติ้งน้องหมากับเขาหน่อยครับ ว่าเมื่อแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วจะมีกระแสตอบรับอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับพี่เขาก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมนโมนะครับจะพาโกโก้โจโม่ and นินาจิมิ มาเช็คเรตติ้งที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ตัวนี้ชื่อโกโก้โจโม่ครับ วันนี้มาสไตล์ล็อกๆ ส่วนตัวนี้ชื่อนินา วันนี้มาแบบหวานๆลายเสือ จริงๆ สมัยก่อนสัก 4 ปีที่แล้วเนี่ย accessory ในการแต่งตัวของเขาเนี่ยหายากมาก แต่พอคนเริ่มมาหันเลี้ยงสุนัขเยอะแล้วก็ accessory เริ่มออกมา พี่ก็พยายาม apply พยายามหาเปิดในเน็ตมั่ง อย่างแว่นตาเนี่ยก็เปรียบเสมือนก็โกโก้เป็นยุคแรก 4-5 ปีที่แล้วเลยครับ บางคนถามว่าเฮ้ย บังคับหรือเปล่า ถ้าบังคับ อึดอัดเขาจะอยู่อย่างนี้ไหมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเขาชอบ เขาหล่อ จริงๆแล้วนี่ไม่อยากจะพูดแล้วเดี๋ยวคนหาว่าเวอร์แต่จริงๆแล้วไม่เคยเรียกเขาว่าหมาเลย เขาคือเทพก็เปรียบเสมือนคือก็เป็นสิ่งมีชีวิต เล็กๆอันนึงอ่ะแต่ว่าเขาพูดไม่ได้เขาจะสื่อสารด้วยการเห่าด้วยการมองด้วยการอ้อน
ก็รู้จักหน้าตากันไปแล้วนะครับสำหรับคุณนโม เจ้าโกโก้ และน้องนี่นา ผมว่าเราตามพวกเขาไปเช็คเรตติ้งกันดีกว่าครับ ว่าแฟชั่นสุดจี๊ดของเจ้าโกโก้ จะได้รับความนิยมแค่ไหน
มีความรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของเรา เป็นครอบครัวเราอ่ะ เราก็อยากจะแต่งตัวให้เขาเหมือนเราอ่ะ
My name is Gogo.
น่ารักอ่ะ
ชอบไหม
น่ารัก แปลกดีอะค่ะ แล้วก็น่ารักดีด้วยค่ะ
ที่บ้านเลี้ยงหมาแต่งตัวแบบนี้เปล่า
ไม่ ชอบตรงผม มันดูยังไง
ก็มาเดินเล่นเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลเวิลด์นี่ก็ให้ สุนัขเข้าได้นะครับแต่ว่าต้องมีรถเข็นแล้วก็ต้องอุ้มนะครับ ห้ามพาเดินนะครับถ้ามาแล้วก็ เที่ยวรักษาความสะอาดกันหน่อยนะครับ ตอนนี้เข้ามาในเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับ ก็ต้องขอเปลี่ยน ชุดหล่อให้โกโก้อีกสักชุดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
น่ารักดีค่ะชอบค่ะพี่น่ารักมาก
น่ารักดีค่ะ ชอบก็หล่อดี
นี่ครับน่ารักดีครับ
โอ้โห ได้กระแสตอบรับมากมายขนาดนี้ งั้นเอาเป็นว่าการมาเช็คเรตติ้งของน้องหมาในวันนี้ เอาไปเลยครับ 100 คะแนนเต็มครับ และถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีน้องหมาที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น และสร้างรอยยิ้มได้แบบนี้ ก็สามารถเข้ามาร่วมแชร์ความน่ารักของน้องหมาได้นะครับ ที่ Facebook Pet Lover by Jerhigh นะครับ